เศรษฐายอมพูดแล้วสาเหตุแท้จริงโยนปากกากลางวงสื่อ ที่ผ่านมาหลังนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรมว.การคลังให้การต้อนรับตัวแทนผู้ให้บริการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างในกรุงเทพมหานครจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน เพื่อพูดคุยประเด็นปัญหาการให้บริการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง การเข้าถึงการใช้บริการของประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน และค่าน้ำมันที่สูงขึ้นแต่ในระหว่างการรับฟังปัญหาดังกล่าวอยู่นั้น ชาวเน็ตหลายคนกลับจับผิดเห็นว่านายเศรษฐากำลังใช้ปากกาจดบางสิ่งแต่เมื่อปากกาหมึกไม่ออกถึงกับโยนต่อหน้าสื่อ พร้อมกับสังเกตเห็นสีหน้าของนายเศรษฐาที่มีหน้าตาคล้ายไม่พอใจพร้อมโยนปากกาลงบนพื้น นอกจากนี้ยังมีภาพของการมอบลายเซ็นให้กับน้องวินมอเตอร์ไซค์ ซึ่งเมื่อเซ็นเสร็จก็เมินหน้าไป โดยไม่สนใจปากกาที่เจ้าตัวใช้นั้นตกลงกับพื้น จนผู้ที่มาให้เซ็นต้องก้มลงเก็บ จนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลกันอย่างมากมาย โดยล่าสุดทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดใจว่าตนต้องกราบขอโทษภาพขว้างปากกาที่แท้จริงแล้วไม่ใช่ไม่พอใจ แต่เกรงจะจดไม่ทันและหลังจากนี้จะเตรียมปากกาไปเอง และจะระวังตัวให้มากขึ้น โดยภาพที่ออกไปไม่ได้เป็นการสะท้อนความรู้สึกตัวเอง แต่คนที่ดูอาจเข้าใจผิดได้